คือตลาดหุ้นอเมริกานะคะโอ้โหทำกราฟได้แบบเอาจริงๆนะทำกราฟได้อุจาดมากอะเอาจริงๆนะครับคำว่าอุจาดในที่นี้คืออะไรรู้ไหมฮะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราไปเจอกราฟเนี่ยนะฮะเวลา top ถูกกดเห็นปะ top ถูกกด top เนี่ยคือคำว่า top ถูกกดหมายความว่าตลาดเนี่ยมันเหมือนมีกลิ่นเด้งลงมาแล้วก็เด้งลงมาอีกแล้วก็มาอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยด้วยนะ50วันเนี่ย คือ เอาจริงๆนะฮะ พูดอย่างไม่มีอคตินะฮะ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่ถนัดอย่างแรงนะฮะ พูดอย่างไม่มีอคติก็คือเวลาเรา top เราถูกกดเนี่ยนะฮะนี่เส้นค่าเฉลี่ยนะฮะ แล้วถูกย้ำๆอย่างเงี้ยคือมันเป็นกราฟที่แบบ สัญญาณแย่มากๆดังนั้นใครมี put SPX NDX คือถือ put ไปเลยนะโดยเฉพาะ put SPX นะครับคือกราฟแบบนี้คือมันจะเน่าแน่ๆนะฮะคือเวลา top ถูกกดแล้วก็ลงย้ำ low เนี่ยผมมักจะสอนในคอร์สทุกคอร์สนะฮะว่า ท่าที่ง่ายที่สุดนะครับ คือชีวิตคนเรามันจะต้องมีท่า basic ใช่ป่ะอย่าคิดลึกนะผมไม่ได้ชวนให้คิดลึกนะครับ คือไม่ว่าท่านจะ จิตพิสดารขนาดไหนเนี่ย มันก็ต้อง มีท่าพื้นฐาน ถูกไหมนะครับท่าพื้นฐานสำหรับ เรื่องของเทรนด์นะเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเรื่องของแนวโน้มเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นอยู่ จะพูดไงดีวะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่2-3 เทรนด์นะฮะก็คือขาขึ้นขาลงแล้วก็ sideway นะครับในรอบปีเลยนะที่ผมนั่งดูนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบปีที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือลงมาเด้ง และเอาไม่อยู่ แล้วก็ย่อลงมาอีกดังนั้นผมว่ามันลงอีกว่ะ นะครับมันเข้าสู่สภาวะอาจจะไม่ใช่แบบ พักตัวแล้วอ่ะอาจจะเป็นสภาวะแบบปรับฐานนะฮะหรือเป็น correction นะจะไม่ใช่แบบแค่ consolidate แล้วมันจะเป็น correction นะฮะ ก็จะลงหนักระดับหนึ่งก็แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะหลุดเส้น50วันนะฮะ นะครับยกเว้นว่า ยกเว้นอะไร คืนนี้เนี่ยมันจะเป็นวันสิ้นงวด งบประมาณ ปีงบประมาณของปี 2021 ของอเมริกา เหมือนกันนะทุกๆประเทศเป็นเหมือนกันหมดนะฮะแล้วเราก็จะเข้าไปสู่งวดปี 2022ใช่ไหม เขายังพิจารณา budget กันยังไม่เสร็จเลยตอนนี้กฎหมายงบประมาณน่ะยังอยู่ในสภาเลยเนี่ยยกเว้นว่าภายในอาทิตย์นี้วันสองวันนี้เขาคุยกันรู้เรื่องอาจจะเป็นข่าวดีของตลาดนะครับสร้างพื้นฐานเนี่ยยัดเข้ามาในกฎหมายงบประมาณนี้ด้วย ซึ่ง ทางกลุ่มเนี้ยเขาบอกว่าไม่เอางบประมาณก็ไปส่วนงบประมาณสิส่วนไอ้แผนโครงสร้างการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้แยกออกมาเพื่อให้สภาพิจารณาอีกทีนึงไม่ใช่เอามารวมกันเป็นแพ็คเดียวกันแบบนี้นะครับเนี่ยคือมันยังคุยกันไม่จบเพราะว่าโจไบเดนกล่าวว่าอาจจะใช้เนี่ยนะครับในแง่ของการพิจารณากฎหมายงบประมาณซึ่งมันไม่จำเป็นต้องใช้เสียงวุฒิสภา2ใน3ไงมันใช้แค่เสียงส่วนมากก็ผ่านแล้วถูกไหมกฎหมายงบประมาณเนี่ยก็ เลยกะจะยัดพวกการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอัดเข้ามานะครับแล้วก็ให้ผ่านทีเดียวเลย แต่สภาเขาอ่ะไม่ยอมตอนนี้นะครับกลุ่มหัวก้าวหน้าในเดโมแครตไม่ยอมมันก็เลยทำให้การพิจารณางบประมาณมีปัญหารวมไปถึงเรื่องของการพิจารณา debt ceiling ด้วย เพดานหนี้แล้วเจเน็ตเยเลนเมื่อวานแกก็เตือนแล้วมันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่กับเศรษฐกิจอเมริกานะถ้าหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมนี้เนี่ยนะซึ่งมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ จะมีเงินมากพอที่จะเอามาใช้สำหรับแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเอามาใช้จ่ายของรัฐบาลอะไรก็ว่ากันไปในวันที่ 18 เนี้ยถ้ามันเลยตรงนี้ไปแล้วมันไม่ได้มี budget ชั่วคราวมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ การ 1 ผิดนัดชำระหนี้อย่างที่2นะฮะ ก็จะเข้าสู่ที่ไม่มีเงินให้กับบรรดาหน่วยงานต่างๆของรัฐก็จะนำไปสู่เรื่องของ government shutdown อีกโอ้โห ขู่ยิกเลยอ่ะคือตอนนี้ต้องแยกเรื่องให้ออกนะฮะว่า1ไม่มีเงินสำหรับไว้บริหารราชการแผ่นดินนะฮะกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของเพดานหนี้ซึ่งก็จะไม่ทำให้ถ้าไม่มีการขยายเพดานหนี้ก็แปลว่ากู้เพิ่มไม่ได้เมื่อกู้เพิ่มไม่ได้ก็แปลว่าไม่สามารถที่จะเอามา roll over นะครับหุ้นกู้ขออภัยพันธบัตรที่มีครบกำหนดที่จะต้องชำระดอกเบี้ยชำระหนี้ก็ว่ากันไปเข้าใจความหมายนะครับมีอยู่2เรื่องตอนนี้ในอเมริกาที่ ปวดหัวสภาเขายังไม่ให้ผ่านนะนึกว่ามันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะฮะมันก็กลายเป็นตัวเขย่าขวัญสั่นประสาทในตอนนี้นะที่ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันเดี้ยงลงมา นอกจากที่เรื่องเดี้ยงลงมาตรงนี้แล้วยังมีเรื่องของ inflation fear อีกคือความกลัวเรื่องเงินเฟ้อผมบอกแล้วใช่ป่ะเมื่อวานว่า เมื่อวานเนี่ยผมอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มาเล่าให้ฟังเรื่องของenergy crisis นะฮะวิกฤตทางด้านการขาดแคลนพลังงาน แต่ผมบอกแล้วว่า จากวินาทีนี้เป็นต้นไปเรื่องนี้แม่งจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มันก็ใหญ่จริงๆนะเมื่อคืนนี้โอ้โห แล้วดูนะวันนี้นะฮะ มองไปทางไหนก็มีแต่คนพูดถึงเรื่องของความกลัวเรื่องเงินเฟ้อ bond yield พุ่งบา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 นะฮะมันมาแล้วนะฮะสิ่งที่เรากลัวนะครับชัดเจนนะครับก็กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อครับ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ตอนนี้นะฮะมันเดือดมากๆเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าอะไรนะ S&P ปรับลดลงนะฮะ แล้วเราพบว่าอะไรครับ bond yield เนี่ยมัน spike ขึ้นฮะเห็นป่ะ bond yield ก็คือเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันสวนทางกับอะไรครับมันสวนทางกับพวกบรรดา tech ครับ นะฮะ ซอฟต์แวร์ตอนนี้นะฮะพวกหุ้นเกี่ยวกับ tech นะฮะซอฟต์แวร์เพนนะฮะก็คือเดี้ยงนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ bond yield มานะครับ พวกบรรดากลุ่ม tech โดยเฉพาะพวก tech ขนาดกลางขนาดเล็กคือ ยับนะฮะมันก็เลยทำให้การ put ที่เมื่อวานเราเปิด put NDX ไว้เนี่ยได้ตังค์แล้วก็ผมก็อยากจะถือ put ต่อไปเพราะว่าทิศทางตอนนี้คือ bond yield มันมาจริงแล้วก็บรรดาหุ้น tech ขนาดกลางขนาดเล็กกำลังเน่านะฮะก็เราก็ถือต่อไปครับนะครับแล้วภายใต้สถานการณ์แบบนี้แปลว่าเราต้องไปเน้นถืออะไรล่ะก็ไปเน้นถือพวกบรรดาพวก value stock นะฮะพวกหุ้น cyclical ทั้งหลายพวก พลังงานพวกธนาคารถือไปเลยย่อมาคือต้องเอาเพิ่มนะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับเขาบอกว่ามันเป็นการเอาคืนของ value stock นะฮะเพราะว่า rising bond yield นะการปรับเพิ่มขึ้นของบอนด์นะครับการปรับเพิ่มขึ้นของบอนด์เนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้เกิดการ shift นะฮะจากหุ้น growth มาไปที่หุ้น value เห็นป่ะหุ้น growth ตอนนี้นะฮะทำกราฟไม่งามเลยนะครับ top ถูกกดแล้วก็ลงทำ low หลุดแน่นอนส่วนในขณะเดียวกันพวกหุ้น value นะฮะฟื้นขึ้นมาจากหลุมแล้ว นะครับมันมีการ shift เกิดขึ้นนะครับ MSCI จาก value พลิกกลับมาไปเอา growth แล้วนะครับเอาขออภัยผมเขียนผิดจาก growth เนี่ยมันพลิกกลับมาไปเอา value นะฮะ growth ก็คืออะไร growth ก็อาจจะเป็นพวก growth จริงแล้วมันก็มีทั้ง growth สองแบบนะฮะ growth แบบว่าพวกมีเหตุมีผลรองรับกับ growth ที่ขึ้นมาเพื่อว่าเก็งกำไรในราคานะครับ growth ประเภทพวกนั้นเนี่ยตอนนี้ก็กำลังแย่นะฮะแล้วก็โดน take กันกระหน่ำแล้วก็ มันก็มีการ move กลับมาที่พวก MSCI World Value Index World Value Index แน่นอนก็ต้องเป็นพวกอะไรครับพวกกลุ่ม cyclical เป็นหลักอย่างเช่นพลังงานเอ่ยธนาคารเอ่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันสวิตช์กลับมาละ นะครับชัดเจน เห็นกราฟเนาะอันนี้ขาลงอันนี้กำลังฟื้นตัวนะฮะ ชัดเจนแล้วถ้าให้ผม เปรียบเปรยนะยังจำได้ไหม นะฮะตอนมีนาครับกุมภามีนาเห็นป่ะช่วงที่เงินเฟ้อถล่มอเมริการะลอกแรกนะครับเห็นป่ะหุ้น tech โดนยับนะฮะแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของ value ครับ ถ้าเรายังจำได้คือถ้าในบ้านเราก็คือช่วงเวลาเดือนมีนากุมภามีนาเนี่ยปตทปตทสผ IVL PTGC กลุ่มโรงกลั่นขึ้นกระจายนะครับผมเชื่อว่ารอบนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแล้วอาจจะกินระยะเวลาเป็นเดือนด้วยเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นช็อตที่ดีที่สุดนะฮะของหุ้น value นับจากนี้ เป็นต้นไปนะฮะแต่วันนี้ก็คงลงตามตลาดแหละลงมาผมก็เก็บอะไม่สนนะฮะพวกหุ้น value นะครับโดยเฉพาะบ้านเราคือแม่ง pure value มากนะครับ SET Index เนี่ย pure value นะครับเราวันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ